ขอบคุณครับขอบคุณ
นี่คือสุดยอดมวยคลาสสิกแห่งยุคครับ
แค่คิดเหมือนกันครับต่างคนต่างเตะ
ที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยครับ
ยุคนี้นะฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้
สองคนนี้แหละครับแพงที่สุด ไปแล้วครับพับนอกครับ คืนกันครับพับนอก เดี๋ยวครับตะวันฉายไปครับซ้ายหลัง
สองครั้งที่ผ่านมานั้นผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละรอบครับ
โอ
โอ้จิ้มเหมือน้กันครับ
หลอกครับหลอกว่าจะเตะซ้ายแต่แกต่อยซ้าย
แม่ ขยับขานะครับขยับขาหลังครับซ้ายหลังที่ไหนได้ครับหมัดมา
มวยระดับนี้ครับ
อย่างนี้
สร้างจังหวะได้ตลอดครับเอาคือ
เอาคืนครับ ผมมั่งสิ
ไม่ให้ขาดทุนการไม่ให้ขาดทุนนะฮะ
พี่มีซ้ายผมก็มีซ้ายอันนี้แม่ไม่มีนมเข้าขมับฮะ
โอ้ย สูงเลยครับ หมายกระโดงคางนะฮะ
ดูครับใครจะโดนก่อนครับใครโดนก่อน ใครจะเงือบก่อนกันครับ
ก็โดนก็ร่วงเลยครับหล่นได้ครับมวยระดับนี้ครับ
แวบเดียวไปเลยนะครับ แวบเดียวอาจจะหงายท้องเลยครับ
ไปดูว่าใครจะพลาดก่อน ตัดสินใจครับ
ติดเข้าไปครับแสงมณีโดนดันออกมา
เจาะไปข้างนอกครับพับ
เตะไปที่ข้อพับนะครับ ซ้ายหลัง
ต้องเดาใจครับมาเอาคืนครับ
เอาคืนเอาคืน
คนละที คนละทีครับ ใช้ความไวครับสายตา
โอ้ย
โอ้
ไม่ไปไม่ไปครับ
ไม่ชัวร์เอาแม
จังหวะไม่ให้ครับ
่
ฉายก็เลยไม่เอาครับ
จังหวะ
ปั๊บ
หมดยกที่หนึ่งครับ
นะครับ ตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์ นะครับมาเปิดแล้วจ้า แม่เศรษฐกิจในยุคโควิด ต้องบอกว่าที่อื่นมีผลกระทบนราธิวาสไม่มีปัญหาครับ ตลาดหลักทรัพย์นั้นแม่สัมพันธ์ครับเขาบอกว่า ความคิดเห็นไม่ตรงกันแต่ว่าความสัมพันธ์นั้นเหมือนเดิมครับ
นะครับ โอ้มาเอาฮุกขวา
ช็อตเด็ดช็อตสำคัญมันจะมาช่วงไหนฮะ ไป
ฉาย
ขวาหน้า
เตะ เตะ เตะตัดไปที่แขนซ้ายนะครับ
ถนัดซ้ายเหมือนกันซะด้วย
คือเป็นการเตะตัด เป็นมวยซ้ายด้วยกันครับเอาเกี่ยวแล้วคืน
คนละทีคนละดอกครับ มา
เป
ขวาหน้าของตะวันฉาย
ลี่ยนจากซ้ายมาเป็นขวาครับ คือฉายในเตะได้สองขานะครับทั้งซ้ายทั้งขวา แสงมณีก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ ลูกล่อลูกชนนั้นแพรวๆมากโอ้โดน
ต่อยไม่โดนครับเฉียดไปนี่ เตะ
แล้วครับใครจะคุมจังหวะดีกว่ากันนะครับ
143 ปอนด์ครับ พิกัดน้ำหนักของมวยคู่นี้ฮะ
โอ้
โอ้
มา
โดนต่อโดนครับตั้งศอกมาตะวันฉาย แสงมณีกระชับพื้นที่เข้าไป เจาะพับนอก นะฮะจะศอกครับไม่ได้จังหวะไม่มี
เอาแล้วครับ ยอดฝีมือ
ต่อเอาคืนเหมือนกันครับศอกแสงมณี
สู้กันด้วยอาวุธนะครับ มีหมัดมีศอกมีเตะเหมือนกันหมดครับ อยู่ที่ว่าความแม่นนะครับความหนัก ใครจะหนึบกว่ากัน
ซ้ายเจอซ้าย ยังไม่มีใครพลาดครับ เหนียวแน่นอยู่ทั้งคู่ตะวันฉายโยกตัวสร้างจังหวะ ไม่มีไม่ออกแล้วครับโอ้ซ้ายหลังนี่
มีแขนมากันไว้นะครับ
อุ้ยซ้ายไม่โดนครับหมัด
ไม่ถึงครับหมัด
ต่อยลมฮะ
ไม่ต่อยแล้วทิ้งทั้งไหล่ครับโดนก็ยุ่งนะครับ แสงมณีเอาซ้ายมา เบิ้ลแล้วครับ
โอ
คืน้
สลับขาหลอกซ้ายเปรี้ยงขึ้นสูง เข้ามาใหม่ครับแสงมณี เข้ามา
ใกล้แล้วครับ
โอ
โอ้โดน้ฮุกขวานับเลยครับ เข้ามุมครับมุมกลาง3 4 3เข้ามุมกลาง4 5 6 7 8โดนนับไปแล้วครับแสงมณี
โดนนับแล้วครับ
โดนฮุกขวาแล้วครับ
โอ้ หนักแรงทุกลูกแล้วครับตะวันฉาย
โอ้บีไปเลยครับโอ้โหปลายยกสอง เสีย2แต้ม
การบ้านครับ
เดี๋ยวชมภาพช้าครับ
โอ้
เจี๊ยบหวานจอยดูภาพช้าในจอครับดูครับโดนยังไงครับแสงมณีนี่ครับโดนหมัดซ้ายครับ หมัดซ้ายของตะวันฉายครับดูนะครับดูชัดๆดูครับจังหวะ กาดตกพอดีครับซ้ายเปรี้ยงเข้าไปครับโดนทางหางตาด้านขวา
ได้เหมือนกันนะโอ้โหเสียงดังฟังชัดครับ
มา มาแล้วครับ หมัดซ้าย
ยังไม่เข้าจุดครับ
เจอหมัดจะเอาซ้ายจะเอาหมัดคืนแล้วครับ
สาด ไป ไอ้ไก่ต่อยหมัดครับสาดแข้งสวนคืนมาครับ
ที่ติดเข้าไปครับแสงมณี โอ้โดนเตะแขนครับ
143 ปอนด์ครับเสียงดังฟังชัด
เอาแล้วครับ กะทีเด็ดเหมือนกันครับ แสงมณีกะทีเด็ดครับกะซ้ายทีเด็ดครับ โอ้โหซ้ายเต็มแข้ง
โอ้เตะลำตัว ตักเข้าไปครับ ตะวันฉายเองรู้สึกว่าจะมีบาดแผลเหมือนกันครับ บริเวณ คิ้ว
ยังเห็น
ด้านขวาครับ
โอ้โหครับเตะกราดนะครับเตะไม่ให้เข้า
ต่อยอีกแล้วครับแสงมณี
ใช้หมัดซ้ายเป็นทีเด็ดแล้วครับ
เลือก เตะซ้ายแล้วต่อยซ้ายคืนครับแสงมณี
โดนซ้ายต่อย ได้เลือดแล้วครับ
เอาแล้วครับ ตะวันฉายแตกแล้วครับ
แตกครับหัวคิ้ว
เอาแล้วครับ
ฉายแตกหัวคิ้ว
แตกแล้วครับ
เอาแล้วครับถึงเลือดแล้ว
เอา แล้วครับ
เลือดจะเข้าตาด้วยครับ
โอ้ถึงเลือดแล้วพี่น้อง สมศักดิ์ศรีและสมราคาเลย
โอ้ คนหนึ่งเสียนับอีกคนหนึ่งเสียแผลครับ
มา
โอ้
โอ้ลำตัว
โอ้ย
ครับ วันนี้ไม่สนครับ
เอาละครับฉีกทุกความมันแล้ว ฉีกทุกความมันแล้ว
กระแทกหมัด
ลุ้นกันต่อครับใครนอกใครครับ ลุ้นกันต่อว่าใครนอกใคร
มา คนละทีคนละช็อต ดูครับ วันนี้พยายามจะเข้าไปขยายบาดแผลครับ
นัด เลือดเข้าตาครับเลือดเข้าตาโอ้
โอ้โหถีบหน้าเลยครับ
ถี บหน้าครับ
โอ้นี่คือศิลปะมวยไทยฮะ
โดนถีบหน้าเต็มๆครับ
โอ้โหเตะซ้ายเสียงดังฟังชัด
มันตื่นเต้นจริงๆครับมันตื่นเต้นจริงๆ
เกมคลาสสิกครับ
ใกล้หมดยกครับใกล้หมดยก
โอ้โห
ฉายเสียเลือดครับเลือดเข้าตาด้วยครับต้องใช้นวมปาดไว้ที่ตาบ่อยๆ
ก็ไป ใกล้
การมองอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะพร่ามัว
ใกล้
โอ้โหครับ นี่ครับนี่คือมวยนะครับ แล้วมีโอกาสครับมีโอกาสครับคว้าอีก100,000แตกแล้วจ้า
โอ้ไม่ถอย ที่สี่ครับ
สี่ครับ จบไม่จบครับยกนี้ดูครับ โอ้โหซ้าย
โอ้ซ้าย
ตะวันฉายงัดซ้ายมาแล้วนะครับแข้งซ้าย ขณะที่แสงมณีนั้นเตรียมหมัด เอาโอ้
โอ้
ลุกมาแล้วครับ
ใครดีใครอยู่อะ
เอาครับ
บวกเลยเมื่อกี้ครับสุดยอดครับ
ไม่ใครก็ใครครับ
โอ้โหนี่ฮะ
ไม่ใครก็ใครมีหงายครับ
ตอนนี้ชื่นชมหัวจิตหัวใจของแสงมณี
ใครพลาดก็โดนครับแบบนี้ พลาดก็โดนแล้วครับ จังหวะของใครแม่นกว่า จังหวะของใคร คมกว่ากัน แข้งกับหมัดลุ้นได้แล้วครับ แสงมณีลุ้นหมัด ตะวันฉายลุ้นแข้ง เอาแล้วครับ ใครจะโป๊ะเชะ ถีบ เข้าไปใหม่ถีบ ไปอีกแสงมณีเข้าไปใหม่ หมัดมา เอาแล้วครับจี้ติดเข้าไปอีกครับแสงมณีจี้ติดเข้าไป โอ้ขวาแล้วซ้ายครับ ถีบ โอ้ ยกนี้ลูกถีบมาครับ ถีบแรงซะด้วยครับ
โอ้โหตุ้ม
ซ้าย แลกกันนะครับ
ต้องเสี่ยงแล้วล่ะครับ
ใน เลิกไม่เอาครับ สู้นอกดีกว่าสนุกกว่าเยอะ
จังหวะเตะซ้ายของตะวันฉายครับ ยังสำแดงเดชตลอดครับนี่เขี่ยขาหน้า
โอ้ฉายมี
แก้ลูกต่อยหมัด
เขี่ยล่างมีต่อยวนแล้วครับ
เขี่ยขาหน้าครับรู้ดีว่าแสงมณีจะเข้ามาต่อยหมัด เข้าไป
แม่พี่เลี้ยงตะวันฉายคัดเลือดได้เยี่ยมมากนะครับเลือดไม่มีเลยครับ
ทีบ
โอ้โห แข้งซ้ายกับ
เตะและฉาก
แข้งซ้ายกับหมัดซ้าย
เตะและถอยฉากครับ
เชือก มันเริ่มตึงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ลงทุนตลอดครับแสงมณีวันนี้
รอเวลาเชือกขาดครับ
จังหวะสองตะวันฉายยังทำได้ดีครับเขี่ยขาหน้าแก้การต่อยหมัดของแสงมณี
เรียกว่าทำลายจังหวะนะครับเรียกว่าทำลายจังหวะ ทำไม่มากครับแต่ทำให้เสียศูนย์ครับ แต่วันนี้โดนซ้ายอีกครับโอ้
โอ้
ซ้ายสลับขวา
ซ้ายขวาเลยครับตะวันฉาย
แม่เตะสลับแข้งครับ
นี่ ชายโครงตลอดครับ
ไม่ถึงตัวเลยครับแสงมณี
แต่วันนี้แสงมณีก็เก็บอาการได้ดีมากครับ ไม่สะทกสะท้านครับไม่สะดุ้ง ไม่เจ็บให้เห็นแหละครับ
เข้าไม่ถึงนะครับพยายามจะเข้าเหมือนกันครับ หมดอันสี่เดี๋ยวมีอันห้าตามกันต่อครับยกสุดท้าย
เข้ามาต่อยฮะ ลงทุนตลอดครับ
เกมยังบีบนะครับ ตะวันฉายบีบ แสงมณีพอสมควรครับ
จังหวะไวจริงๆครับ
ในยกที่แล้วเพราะว่า เข้าไม่ถึงตัวครับ
เข้าไปโดนสาดสกัดไว้ตลอด
เข้าไปนี่โดนดัก
นี่ฮะ กลายเป็นมวยชกยากเลยครับ
โอ้ ไม่ถึงจริงๆครับ เข้าไปโดนยันออกมา
ขยับโดนเลยฮะแข้งทั้งซ้ายหน้าและ
คือ
ขวาหน้าและซ้ายหลังครับ
ตะวันฉาย มองข้ามช็อตไปแล้วนะครับ มองข้ามช็อตไปแล้วครับเข้าไม่ถึงตัวครับ โอ้นี่ถีบล้วนๆเลยครับ ถีบอย่างเดียวเลยครับ โอ้ย
โชว์แล้วครับ ตอนนี้ตะวันฉายโชว์แล้ว
กดดั นมากนะครับ แสงมณีนั้นโดนกดดันอย่างแรงแล้วก็ ในขณะนี้
จบยกนี้ไม่มีแก้ตัวแล้วล่ะครับ
ครับมองตารู้ใจกันครับ
น้ำใจนักกีฬาครับ
แค่มองตาก็รู้ใจแล้วนะครับมวยระดับนี้ แล้วครับ
จบแล้วครับนี่คือน้ำใจนักกีฬานี่คือภาพที่สวยงามครับ
ภาพนะ เป็นภาพน่ารักเกิดขึ้น เอาไปขอโทษกันอีกทีนะครับ ไปแสดงน้ำใจกันอีกครั้งครับตะวันฉายครับ ตะวันฉายช.ไทยเศรษฐ์ครับ ชนะคู่ปรับเก่าเป็นครั้งที่2ครับ ขอบคุณแฟนๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกน้ำใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแสงมณี ในวันนี้ด้วยนะครับ